สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันในคลิปพวงกุญแจน้องแมวนะ ถักง่ายๆเรียบๆนะคะ แขวนกุญแจแขวนอะไรก็ได้นะ แขวนกระเป๋าห้อยกระเป๋าเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะบีใช้เป็น cotton soft นะคะ ตัวนี้เป็น cotton soft by จรินพรนะ เดี๋ยวแปะแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะคะ เป็น cotton soft สาม ply นะ ดูเส้นเขาก่อน จะใช้เป็นตัวหลักตัวถักน้องแมวตัวหลักนี้เลย แล้วก็เข็มที่ใช้คู่กันนะคะ บีใช้เป็นเข็มเบอร์ สามทับศูนย์ หรือ สองจุดสอง มิลนะ คู่กันคู่เส้นนี้นะคะ แล้วก็อะไรนะที่เราต้องใช้ก็จะมีพวกกาว เข็มเย็บ กรรไกรนะคะ พวงกุญแจที่ใส่ตรงนี้เป็นอันนี้เขาเรียกโซ่ไข่ปลานะคะ กับพวงกุญแจกระดิ่งเนาะ ถ้าใครหาร้านอะไรไม่เจอเดี๋ยวบีแปะลิงก์ไว้ให้นะ ใจเย็นๆ ส่วน ไว้หลบไปก่อนจ้ะอ่ะ ส่วนโบนะคะ โบบีใช้เป็นด้ายฝ้ายนะ ด้ายฝ้ายเบอร์ยี่สิบนะคะ จะใช้คู่กับเข็มถัก เบอร์สี่นะ หนึ่งจุดสองห้า มิล เข็มแอบเปื้อนนะคะ ไปเจอตัวไหนไม่รู้ที่สีตกมานะ อ่ะ ใช้แค่นี้จริงๆเลยนะคะ ง่ายมาก เดี๋ยว เราไปดูกันในคลิปนะ ก่อนจะเข้าไปดูฝากนะคะ ห่างหายกันไปนาน กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มา มาเริ่มกันที่ขึ้นโซ่นะ ตอนแรกทำก้นหอยก่อน แนะนำให้ทำสองชั้นนะคะ วนแบบนี้ เสร็จแล้ว เราจะถักโซ่ไปทั้งหมดสิบสองโซ่ด้วยกัน เริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง ในที่นี้บีจะค่อยๆไปนะคะ ถ้าใครอยาก ไวนะ ให้กดความเร็วเอา เราค่อยๆไปกันก่อนนะคะ อ่าพอได้สิบสองโซ่แล้ว เราจะ ถักนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ถ้าเป็นโค้ดภาษาอังกฤษจะเป็น triple crochet นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเป็นพอสองคอนะ แล้วนับถอยออกมา หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ เราจะจิ้มลงในช่องที่สี่ เกี่ยวไหมขึ้นมา มีสามห่วงนะ อ่ะ สี่ห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยทีละสอง พัน ปล่อย พัน ปล่อย อ่ะ ปล่อย ได้แล้วหนึ่ง ช่อง ถักไปทั้งหมดหกช่องด้วยกันนะคะ พัน จิ้มช่องถัดไปนะ อ่ะ เกี่ยวขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ เรียบร้อย สองครั้งละ พัน หนึ่ง สอง สาม ห้าครั้งแล้ว ต่อไปครั้งที่ หก พอได้หกครั้งเรียบร้อยทีนี้ไปต่อนะคะ เราจะถัก F นะ หรือว่าพอหนึ่งข้อ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งจิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดสอง ปลดสอง ช่องต่อไปพันหนึ่งครั้ง เป็นที่นะคะ จิ้มลงไปนะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดให้หมดเลย เสร็จแล้วถัก X ลงไป มาดูกันที่ห่วงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะถัก X ลงในห่วงแล้วนะ ถัก X ลงไปหนึ่งครั้ง ได้หนึ่งครั้งแล้วถักโซ่สามโซ่หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มสองครั้ง จิ้มลงไปถัก พอสองคอทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะคะหนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยแล้วก็ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม จิ้มลงไป ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย จิ้มทะลุไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงผ่านเลย หรือว่าถัก C นั่นเองนะ ดึงผ่านออกมาให้หมด อ่ะ พอดึงผ่านออกมาให้หมดแล้ว เราจะถัก พอสองคอเนี่ยอีกสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักโซ่สามโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย จิ้มลงไป อ่า แล้วก็ทำพอสองคออีกสามครั้งด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม ส่วนใครนะคะ ถ้าดูแล้วรู้สึกว่ามันไวไปนะ ปรับความเร็วได้นะคะ ของใครช้าก็ปรับไวเนาะ ของใครรู้สึกว่าไวก็ปรับช้าดูนะ เดี๋ยวเราถักต่อเลยนะคะ ไปกันต่อที่โซ่สามโซ่ หนึ่ง สอง สาม แล้วถัก X ลงไป หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วดึงแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะดึงตัวนี้ก่อนนะ ดึงให้แน่นๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะมีรูโบตรงนี้มันจะไม่ค่อยสวยนะ พอดึงแน่นแล้วนะคะ มาดู รอบนี้เราจะถักข้างนอกแล้วนะ เริ่มตรงนี้ จิ้มลงไป เอาปลายไหมนะคะ พาดไว้บนเข็มด้วย เราจะเก็บปลายไหมเข้าไปกับชิ้นงานนะ อ่ะ ถัก X หนึ่งครั้ง ช่องต่อไปถัก T ลงไป หนึ่งครั้ง ช่องถัดไปถัก F แล้วเราก็จะถัก พอสองคอนะคะ หรือว่าตัว H เนาะ โค้ดภาษาอังกฤษจะเป็นตัว H นะคะ พอสองคอทั้งหมดหกครั้งด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก เรียบร้อยครบหกแล้วถักโซ่สองโซ่หนึ่งสองแล้วชี้ <laughs> แล้วสี่ชิ้นงานนะคะไม่ชี้เนาะนะแล้วสี่ชิ้นงานแบบนี้ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ก่อนนะคะทำชิ้นที่หนึ่งนะ ชิ้นที่หนึ่งให้เป็นแบบนี้นี่ เก็บป้ายไหมอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วชิ้นที่สองของเราเราจะถักหางให้เขานะ เราจะถักหางให้น้องด้วย ถักไปเลยนะคะทั้งหมดอ่ะถักโซ่สิบสองโซ่นะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดและสิบสองนะคะพอเสร็จแล้วเราจะถักโค้ดที่นะ เราจะถักโค้ดที่นะพันจิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาเห็นไหมเอ่ย แล้วเราจะรวบออกไปหมดเลยนับหนึ่งครั้งนี้ พันจิ้ม เกี่ยวไหมขึ้นมา สองครั้งไปจนสุดทางเลยนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และสิบเอ็ดนะคะพอได้สิบเอ็ดแล้วเราก็จะซีชิ้นงานนะซีลงตรงนี้เลย ก็ไว้ปลายไหมนิดนึงเดี๋ยวเราจะเก็บชิ้นงาน ไว้ เราจะเก็บไหมเข้าไปตรงด้านหลังนะคะ ตัดออกได้เลย นี่น้องก็จะมีหางหนึ่งชิ้นแล้วก็ไม่มีหางอีกหนึ่งชิ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปติดกาวกันนะคะติดกาวให้น้องก่อนเนาะ เอาด้าน ด้านในนี้นะคะ ประกบกันนะ ค่อยๆจับมุมเขาดีๆ ค่อยๆไล่ไปนะคะ ไม่ต้องรีบนะ ตอนติดกาวนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน กาวไม่ได้แห้งไวขนาดนั้นนะคะ ต้องค่อยๆติดไป อ่า ค่อยๆขยับเข้านิดนึง รู้สึกว่าตรงไหนไม่มีก็ก็จะเติมลงไปนะ ระวังนะคะ ระวังใยของกาวนิดนึง บางทีทำจนเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ไปโดนใยนะคะ ไม่สวย เป็นบ่อยมากนะ ถ้าเป็นชิ้นงานเล็กๆ ไม่ได้ใช้กาวอะไรเยอะนะคะ แบบติดตาติดอะไรบีก็จะแนะนำให้เป็นใช้กาวหลอดเล็กนะ สะดวก สะดวกไม่แห้งไวเนาะ แป๊บๆ เราก็ใช้หมด อ่า มันไม่พุ่งออกนะ อ่า เสร็จแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ปลอกคอให้น้องนะ เอาเป็นสีแดงแล้วกัน บีจะใช้คู่กับเข็ม อุ้ยเสร็จไหมอะบีจะใช้คู่กับเข็มเบอร์สี่นะคะ หนึ่งจุดสองห้า มิลนะ หัวเล็กๆหน่อย เห็นชัดไหมเอ่ย อ่ะ ถัก ทำห่วงนะคะ ทำห่วง หนึ่งห่วงหรือสองห่วงก็ได้อ่ะ เสร็จแล้วถักโซ่ ไปสองโซ่หนึ่งสอง พัน จิ้ม เกี่ยวไหมขึ้นมา ถัก F หนึ่งครั้ง จิ้ม เกี่ยวไหมขึ้นมา ครั้งที่สอง ครั้งที่ สาม โซ่สองโซ่ จิ้มลงไป เสร็จแล้วก็ถักโซ่อีกสองโซ่ด้วยกัน พัน จิ้ม เกี่ยวขึ้นมา สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ดึงนิดนึงนะ แล้วก็สี่ชิ้นงาน ค่อยดึงไหมนะคะ ค่อยดึงปลายไหม บีจะตัดเลยนะ อันนี้จะเอาพันกับตัวเขาเลยนะคะ สามถึงสี่ครั้งก็ได้ อ่า แล้วก็ มัด พันคอน้องหน่อย เอาตรงหางนะคะ ตรงแผ่นที่มีหางเนี่ยไว้ด้านบนนะ ไว้ด้านที่เราจะติด ไอ้ โบนะคะ เอากี่รอบแล้วแต่ชอบเลยจ้ะ อ่า มัด เสร็จแล้วก็ติดกาวอีกนิดนึง ติดลงไปเลย กดไว้นะ น้องจะได้แห้ง จะได้แห้งติดชิ้นงานนะคะ ระหว่างนี้เราจะใส่ห่วงกัน ใส่ห่วงพวงกุญแจ แล้วแต่ถนัดเลยนะ อันนี้บีทำเป็นไข่ปลาเป็นวงๆมาแล้ว ไว้ละ อ่ะ เรียบร้อยนะคะน้องแมว ใครจะเติมหน้าเติมปากให้น้องก็ได้นะ อันนี้ยังไม่ได้ลองเลยนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ น้องแมวน่ารักไหมเอ่ย สีสันนะคะ ปรับแต่งได้แล้วแต่ชอบเลยส่วนถ้าอยากได้ชิ้นเล็กกว่านี้นะ บีก็จะแนะนำให้ใช้เป็นด้ายฝ้ายหรือไหมเส้นเล็กที่มันเล็กกว่าสามพายนะคะ เพราะว่าในคลิปเราเป็นสามพายเนาะ อ่า พอนี้ทีนี้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ ฝากแชร์นิดนึงนะว่าคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ คิดถึงกันไหม เสร็จแล้วไว้อยากได้คลิปอะไรบอกนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ